ภาษาญี่ปุ่นสำหรับวิศวะ EP 1สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมบอสจากเพจเด็กทุนมงสอนกันครับ
圧力センサーが誤信号出してるんだね。課長、今朝から690号機の設備が止まってます。予備はあるがい？予備はもう切れちゃって。うわ、マジか。まあ、しょうがない。発注して。わかりました。
ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น圧力เรามาดูคำแรกก่อน แปลว่า pressure โกชิงโกชิงโกแปลว่าสัญญาณ โกแปลว่าผิดเนาะcollocation ที่จะเสนอในวันนี้นะครับก็คือ圧力に屈したนะครับผม圧力に屈するนะ pressure ของตัวระบบไฮดรอลิกนะ油圧คือไฮดรอลิกทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำนะครับเนาะเมื่อกี้เราเจอคำว่าเจซึบิทีนี้มันต่างกันยังไง จูมงเนี่ยจะใช้ในชีวิตประจำวันในร้านค้าสั่งซื้อออนไลน์ทั่วถ้าเป็น発注เนี่ยจะใช้ในบริบทขององค์กรบริษัทมากกว่าเนาะอย่างเช่นการออก PO นะครับ